สวัสดีครับ จารย์เป้ The Garage ครับ สำหรับคนที่นะฮะ อยากได้ Everest ใหม่สีขาวและ wrap สีดำนะครับ วันนี้ผมให้มาดูรุ่นสปอร์ตนะนะครับผมจะบอกว่ารุ่นสปอร์ตเนี่ยเป็นรุ่นที่เหมาะกับการ wrap มากๆเลย โดยเฉพาะ wrap หลังคาดำแบบนี้นะครับ เพราะอะไรนะฮะ ไล่ตั้งแต่ด้านหน้าเลยครับอย่างแรกนี่ คือเขาจะมีตัวหนังสือ Everest นะครับ สีดำมาให้กระจังหน้าสีดำนะครับ คิ้วด้านล่างตรงคางเขาเป็นสีดำมาให้เรียบร้อยเลยนะฮะ และเป็นดำเงานะ black gloss ด้วยนะครับ แบบนี้ นี่ นะ ถัดมาครับด้านข้างนะฮะ นี่นะ นะครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวล้อที่เป็นสีดำมาให้นะครับ สัญลักษณ์สปอร์ต แล้วก็ชุดมือเปิดนะครับ ครอบด้านข้างรวมถึงกระจกมองข้างเนี่ยก็จะเป็นสีดำมาให้เลยนะ ทีนี้เมื่อมีการ wrap เพิ่มเข้าไปนะครับ รถก็จะดุประมาณนี้เลยนะ นี่เลยนะ ยางตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ ไม่ใช่ยางเดิมนะ เป็น บี เอฟ Phoenix นะครับ แต่ว่าเป็นขอบ ยี่สิบ เหมือนเดิม ฟิล์มก็เป็นเซรามิกสีดำอย่างเงี้ยครับ ค่อนข้างเด่นเลย รายละเอียดการ wrap จะค่อนข้างเนียนนะครับ ตัวคิ้วที่เปลี่ยนนะจริงๆจะเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวนี้จะเป็นดำเงามาให้ แล้วก็ด้านท้ายครับ ไฟท้ายของรุ่นสปอร์ตคือมันเด่นตรงวงดำมานะฮะ แบบนี้เลย นี่ครับ แบบนี้เลยเห็นไหม แล้วก็จะมี Everest อยู่ในกรอบนะครับ อีกทีหนึ่ง มีครอบแบบใสมาให้ โดยรวมเป็นไง ตัวออปชันค่อนข้างครบอยู่แล้วนะครับนะ พวกเบรกมือไฟฟ้านะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้า นะฮะ แถมมีตัว Ford Pass ที่สามารถสตาร์ทรถผ่านโทรศัพท์มือถือติดตามรถได้นะครับ เป็นไงล่ะ แต่คนที่วางแผนนะครับเจ้าว่าเรสผมว่ารุ่นสปอร์ตนี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะสำหรับคนที่ชอบ wrap นะครับ ยิ่งสีขาวและ wrap แบบนี้ดุดันเลยนะ ไฟหน้าก็มีไฟ Daytime Running มาแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าจะไม่ได้เป็น Matrix แอล อี ดี ไฟหน้าตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี นะครับ เปิดปิดอัตโนมัติมีเรียบร้อยนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ระบบความปลอดภัยก็สามารถซื้อเป็นแพ็กเกจเสริมได้นะนะครับ ในส่วนของ Everest ก็เพิ่ม หกหมื่น บาทนะครับ ก็จะได้พวกเบรกอัตโนมัติอะไรพวกนี้เข้ามานะครับ ได้พวก lane keeping พวกนี้เพิ่มเข้ามา นี่นะครับใครสนใจนะครับชอบแบบนี้ก็ติดต่อมาได้ครับที่จารย์เป้ The Garage นะครับ มีน้องเซลล์แนะนำให้นะครับ อยากให้ผมดูแลให้ก็จัดการให้ได้อยู่แล้วนะครับทุกเคสนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับลากันด้วย Ford Everest รุ่น Sport นะครับ ราคา หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พัน บาทครับผม ไม่รวมค่าสีนะ ขาวมุกเพิ่มหมื่นหนึ่งสีส้มเพิ่มหมื่นหนึ่ง